ตำแหน่งซูเปอร์สตาร์จะมาอย่างไรนะครับ ที่เราจะกลายเป็นซุปตาร์ได้นะฮะ ตอนแรกเราเป็น star ธรรมดาใช่ไหมอ่าตำแหน่งซุปตาร์ทำอย่างไรได้ ตำแหน่งซุปตาร์เนี่ยนะฮะเป็นตำแหน่งที่ถูกกำหนดขึ้นมาด้วยเงื่อนไขก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ตำแหน่งซุปตาร์ซูเปอร์สตาร์เนี่ยก่อนหน้านี้มันคือตำแหน่ง star นั่นเอง ตอนนี้มีการพัฒนาปรับปรุงแล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อเรียกนิดนึง เพราะฉะนั้นครับ ใครที่ก่อนหน้านี้เป็น star ไปแล้ว นั่นแสดงว่าตัวเองเป็นซูเปอร์สตาร์แล้วนะครับวันนี้ ใครที่เป็น star มาก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่อีเวนต์นี้จะเกิดขึ้น ตอนนี้ตัวเองถูกอัปเกรดชื่อตัวเองกลายเป็นจาก star เป็นซูเปอร์สตาร์นะครับ ได้สิทธิ์ทุกอย่างเหมือน star ปกติ ได้สิทธิ์ยอดขาย all sale ทั่วโลก หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะฮะ ยอดขาย all sale ทั่วโลก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้เพิ่มขึ้นมานะฮะ แต่ สี่ เดือนจ่าย หนึ่ง ครั้ง ก็ก็ตามเงื่อนไขของซูเปอร์สตาร์ของ star ปกตินั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้เพื่อไม่ให้งง ผมจะเรียกตรงนี้ว่าซูเปอร์สตาร์ครับผม แล้วพี่ๆน้องๆคนใหม่อยากเป็น star เอ้ยอยากเป็นซูเปอร์สตาร์ต้องทำยังไง อยากได้ทั้ง star ฉันแนะนำคนใหม่มาแล้วหนึ่งคนน่ะ ฉันอยากได้อีซูเปอร์สตาร์ด้วยอะทำยังไง เงื่อนไขครับ การจะได้ all sale เพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทั่วโลก สี่ เดือนจ่าย หนึ่ง ครั้ง ตัวเองจะต้องเปิดแพ็กเกจสมัครสมาชิกด้วยไซส์ L เท่านั้นไซส์ L ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ แสดงว่าเดี๋ยวนะคุณยศ ตอนผมเป็น star แรกเนี่ย ผมเป็น S มา แล้วผมก็แนะนำไซส์ S ผมได้เป็น star ได้ใช่ไหม ได้ครับ พี่ได้เป็น star พี่ได้ สามเปอร์เซ็นต์ทั่วโลกในเดือนนั้นแน่นอน พี่ได้สิทธิ์ privilege ตลอดชีวิตแน่นอน แต่พี่จะไม่มีสิทธิ์เป็นซูเปอร์สตาร์ครับ เพราะพี่เริ่มต้นมาเป็นไซส์ S ครับ เราเริ่มมาเป็นไซส์ S เราแนะนำไซส์ S ออกไป เราเป็น star ได้ เราเริ่มเป็นไซส์ L เราแนะนำไซส์ S เราเป็น star ได้ เราเริ่มไซส์ L แนะนำไซส์ L เราเป็น star ได้ แต่ถ้าอยากจะเป็นซูเปอร์สตาร์เราต้องเป็นไซส์ L ตอนเริ่มต้นเท่านั้น ไม่อย่างนั้นตัวเองจะเป็นได้แค่ star ในใจเรา แต่ตัวเองจะไม่ได้เป็นซุปตาร์ในใจเรา เพราะฉะนั้นครับ ตัดสินใจดีๆ ตอนที่จะเริ่มรหัสนี้ ว่าตัวเองจะเริ่มรหัสนี้ด้วย S หรือ L ถ้าเริ่ม S เป็นได้แค่ star ซึ่งก็น่าสนใจอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเริ่มด้วย L คุณได้ทั้ง star และมีโอกาสทำซูเปอร์สตาร์ด้วย แล้วเงื่อนไขการเป็นซูเปอร์สตาร์ทำยังไงครับ ไม่ยาก เงื่อนไขการเป็นซูเปอร์สตาร์คือตัวเองเริ่มต้นด้วยไซส์ L และมีรายได้ส่วนตัวจากทุกช่องทางครบ แปดพัน บาท ภายใน สามสิบเอ็ด วัน นั่นแสดงว่าถ้าเกิดผมเป็นไซส์ L ตั้งแต่เริ่มต้น ผมมีเวลา สามสิบเอ็ด วัน ที่จะแนะนำหนึ่งรหัสและเป็น star สร้างรายได้รหัสของเราให้ครบ แปดพัน กลายเป็นซูเปอร์สตาร์ได้เพิ่มมาอีกแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองน่าสนใจตรงไหนคุณยศ น่าสนใจตรงนี้ครับซูเปอร์สตาร์นะครับที่ได้รับ all sale หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทั่วโลกที่ทุกๆ สี่ เดือนจะจ่าย หนึ่ง ครั้งเนี่ยได้ตลอดไปครับ ทุกครั้งที่พี่มีการซื้อซ้ำตามเงื่อนไข พี่ได้ all sale หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทั่วโลกนี้ตลอดไปครับ แต่มันก็ได้มากได้น้อยก็อยู่ที่ จำนวนคนที่มาหาร All Sale กองนี้นั่นเอง เข้าใจตรงกันนะครับ ไม่เหมือนกับตอนเป็น star ที่ได้แค่เดือนเดียวนะ สามเปอร์เซ็นต์ นั้นได้เดือนเดียวนะฮะ แต่ซุปตา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี้ได้ตลอดยาวๆนะครับ มีเงื่อนไขการซื้อซ้ำเข้ามาเกี่ยวข้องที่ต้องศึกษาเพิ่มเติม นอกเหนือจากนั้นไม่มีอะไรเลย แล้วก็จะมีสิทธิพิเศษต่างๆ นานามากมายครับ ที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานแคมป์ เรื่องของการทำยอดท่องเที่ยวต่างประเทศ เรื่องของอะไรต่อมีอะไรเหล่านี้เนี่ย กลุ่ม star และกลุ่มซูเปอร์สตาร์ก็จะได้สิทธิพิเศษที่ดีกว่าชาวบ้านเขา ยกตัวอย่างเช่น สมมุติมีการจัดงานแคมป์บัตรราคา สองพันห้าร้อย ถ้าคุณเป็น star คุณซื้อได้ในราคาบัตร สองพันสามร้อย ถ้าเกิดคุณเป็นซูเปอร์สตาร์คุณซื้อบัตรได้ในราคา สองพัน บาท หรือทำทริปท่องเที่ยวไปต่างประเทศต้องสะสมยอดเท่านี้ ถ้าเป็น star สะสมแค่นี้ ถ้าเป็นซูเปอร์สตาร์สะสมแค่นี้ ในแต่ละครั้งบริษัทก็จะมีพิจารณาออกมาเป็นครั้งครั้งไป ไม่ได้หมายถึงว่าจะมีแบบนี้ทุกครั้งนะฮะ แต่จะมีการพิจารณาเป็นครั้งครั้งไป ว่าครั้งนี้จะให้สิทธิพิเศษให้กับฝ่ายไหนมากกว่ากัน ให้กับใครมากกว่ากัน เฉลี่ยเฉลี่ยกันไป ทั้งรุ่นพี่ทั้งรุ่นน้อง ให้ happy กันทั้งบริษัท ดีไหมฮะแบบนี้นี่คือ star นะครับที่เป็นตำแหน่งเกิดขึ้นมาใหม่สดสดซิงซิงเลย และซูเปอร์สตาร์ที่เป็นการอัปเกรดขึ้นมานะฮะเพื่อทำให้องค์กรของพี่ๆน้องๆเนี่ยสามารถที่จะเติบโตได้ไวขึ้น เร็วขึ้น แรงขึ้นได้เงินจากธุรกิจอินดีมมากขึ้น คือผมฟังเสร็จปั๊บผมก็มาวางแผนเลยว่าตัวผมเองจะต้องทำอย่างไรบ้าง แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับรุ่นพี่ที่เป็นซูเปอร์สตาร์มาก่อนหน้านี้ อยากได้สิทธิ์ privilege ด้วยทำอย่างไร เดี๋ยวทางบริษัทนะครับจะมีอีเวนต์พิเศษนะครับเป็นสินค้าซื้อซ้ำเซตพิเศษที่เพียงพี่ซื้อซ้ำสินค้าเซตนี้ก็จะได้รับสิทธิ์ privilege นี้แถมไปด้วย นี่คือสิทธิ์พิเศษเฉพาะเดือนนี้นะ เฉพาะเดือนนี้เดี๋ยวรอบริษัทประกาศนะครับ แต่ใครที่ไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วไม่มีนะฮะ จะไม่ได้รับสิทธิ์นี้นะ จะไม่ได้รับสิทธิ์ซื้อซ้ำสินค้าชุดพิเศษนี้นะ เพราะว่า privilege เหล่านี้มีมูลค่านะครับ ทางบริษัทไม่ได้ไปดิวมาฟรีๆนะ ทางบริษัทจะต้องมีการแลกเปลี่ยนธุรกิจ มีการ offer บางอย่างนะครับ เพื่อให้ได้สิทธิ์ส่วนลดเหล่านี้มามอบให้กับพี่ๆน้องๆทุกคน เพราะฉะนั้นการที่พี่ๆน้องๆเข้าไปใช้บริการเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในค่าใช้จ่ายของบริษัทเช่นกัน เพราะฉะนั้นครับเอามามอบให้กับ star เนี่ยโอเค make sense แต่ถ้าเกิดเอามามอบให้กับรุ่นพี่ครับ ต้องเป็นรุ่นพี่ที่เป็นซูเปอร์สตาร์มาก่อนหน้านี้ แล้วก็ซื้อซ้ำสินค้าเซ็ตพิเศษนี้ภายในเดือนเนี่ยสิงหาเนี่ยถ้าไม่สนใจก็แล้วกันไป หรือคิดว่าเอ๊ยยังไงเราก็จะเอาลงไปเอา star ใหม่อยู่แล้ว เราได้สิทธิ์นั้นอยู่แล้ว ก็แล้วกันไปนะฮะ ก็ตามใจ